ยังไม่หยิบโทรศัพท์อีกไอ้สัตว์กูเสียงดังอะไรมึงไม่หยิบโทรศัพท์อีก
เย็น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 
สัตว์มึงเอาอีกเครื่องเลยไอ้สัตว์ login อีกเครื่องเลยมึงเอาเครื่องเมียมึงมา login เลย แล้วมึงดูของเมียมึงด้วยว่าเมียมึงกดกูหรือยัง
หน้าหน้าพี่ดุกว่านี้ได้ไหม
ถ้าเมียมึงยังไม่กดนะมึงตบเมียมึงเลย
เอาตอนแบบเอาเอาหน้าดุกว่านี้เลย
นี่ทำไงวะ ทำไม่ได้จ้างผม
คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเด็กๆอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำหรือง่ายๆ ไปตามพ่อมาดูด้วยบอกเลยบันเทิงแน่นอน
กด sub
อะไรนะ
กด sub ให้กูด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะตามล่าหาคนที่ยังไม่กด sub แล้วลากแม่งไปตบให้ด้วย แล้วให้แม่งกดให้กูด้วย
จริงเหรอพี่
เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวลากไปตบกันเลยหรือพี่อุไหม
ใจเย็นใจเย็นรู้ไหมใจเย็นอันนั้น
พี่อาพี่อาอยู่ปะ
ไม่ไม่ใจเย็นซีอ
พี่อาอยู่ปะ
ซีอใจเย็น
ซีโอนี่คืออะไร
ซีอ
คล้ายๆกับคล้ายๆกับซีพีปะมึงเล่นยูทูบปะเนี่ย
ออนเล่นครับพี่
มึงกด sub ยัง
กด sub
subscribe กูยัง
อ๋อ ช่องพี่กดแล้วครับพี่
ดูดิดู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 ก่อนดูก่อนเดี๋ยวถ้ายังไม่กดเดี๋ยวกูจะลากไปตบไปด้วย
ผมดูประจำเลยช่องพี่อ่ะ
ชื่อกูชื่ออะไร
เอ็กสติด็อกอะไร
อ้าวไอ้เหี้ยงั้นอย่างนี้ต้องตบแล้วแหละเพราะว่าเนี่ยไอ้สัตว์แล้วบอกก็ดูทุกคลิปเลยแม่งบอก
อ๋อเหรอ
street
นี่นี่ไงพี่ขึ้นมาแรกเลย
ใช่เปล่า
อ๋อไม่ใช่ อ๋ออ๋อไม่
อืมไม่ผมว่าต้องโดนแล้วมั้ง
อ๋อ
ยังไงก็ต้มคอไหม
ช่องช่องพี่ปอนเลยโอ้ย
มึงดูทุกคลิปเลยฮะ
ดูทุกคลิป
มึงดูทุกคลิปใช่ไหม
จริงพี่
ชื่ออะไรนะ
ช่องพี่พี่พี่ปอน PONDTEC ครับพี่ อ่า
อ๋อ ดีนะดี
เต้บอกอยู่ชื่อเต้ครับ
อ๋อ
ไหนไหนกดดูนี่มึงกด
โอเค
sub หรือยัง
กดดูแล้วพี่
ใช่เปล่า
ดูตอนที่พี่เต้น TikTok ผมก็ได้ดูเหมือนกัน
กดหรือยังอ๋อกดแล้ว
ไหนไหนดูอีกทีนี้
มึงกด sub อะ
นี่ เออเออเดี๋ยวต้อง
ไหนไหน
test ดูก่อน
มึงมึงนี่มึงกดมึงกดกี่ที มึงกดกี่ที เวลากดกด sub ครับกด
อันนี้ไงมันไม่ได้กดแล้วเนี่ยพี่
อ้าว
เนี่ยมันไม่ได้กดแล้ว
เวลากด sub เวลากด sub นี่กดกี่ที
กดสองทีพี่
กดเวลาเวลากด sub กดกี่ทีนะ
สองทีครับพี่
สองทีทีแรกเข้าทีที่สองออกโอ้ยสัตว์มึงเหี้ยไว้หน้าไว้นี่มันกดแล้วมันกดแล้วเมื่อกี้เรากดออกแกล้ง
ครับผม
อ่าโอเค
มันแกล้งมัน
ไม่เมื่อกี้ไม่ใช่อะไรหรอก
ฝรั่ง
ได้ยินที่เขาคุยกันที่โรงอาหารแล้วมากดไว้ก่อน
เอาเพิ่งมากดเมื่อกี้นี้
ที่โรง
เมื่อกี้เลย
ที่โรงอาหารเสียงดังไปหน่อยเมื่อกี้เจ็บคอเลยเหี้ย
ผมต้องเรียกโรงอาหารเลยเหรอ
หรือจะเอาเสียงนักคอม
ตบตบฝรั่งเลยไหม
ตบฝรั่ง
เออฝรั่ง
Uh, she knows, but she's no more. Yeah, but she cannot talk anymore.
เฮ้ยยูก็สักแค่ยังอ่ะ
Yeah, she uh now she like she
อันนี้ไม่เล่นอันนี้ก็ทำงานอยู่ทำงานอยู่
ทำไม
มึงกด sub ยังอะ
อ๋อ
กด sub ยัง
รู้สึกกูจะกด sub มึงไปแล้วนะ
กดยัง
กดแล้ว
ดูก่อน
นี่ไงติดตามแล้วไอ้เหี้ยกูแฟนมันธุ์แท้มึง
อ๋อรอดไปไม่งั้น ไอสัตว์ไม่งั้นยัดแน่เดี๋ยวกูลากไปตบเลยนะ
อ้าวไอ้เหี้ย
ที่มึงมึงเห็นที่สี่หมื่นกว่าเนี่ยที่คนกด sub เนี่ยกูลากไปตบมาสามหมื่นแปดแล้วนะ
เอาเหรอเอานี่บังคับเลยอ๋อไอ้
อืม ใช่ ยัดแน่แล้วสักทีได้ไหมไทยทอยอ่ะ
แป๊บนึง
แบบว่าให้คนเขาดูอะเผื่อแบบว่าใครที่ยังไม่กดอ่ะเดี๋ยวอาจจะโดนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
กูแนะนำให้กด
ทำไม
ฮะ
ไม่งั้นจะโดนตบ
เดี๋ยวโดนตบ
ตบยังไงอ่ะ
จำไว้นะวัยรุ่นไอสัตว์ที่ใครที่ใครที่ยังไม่กดอ่ะเดี๋ยวจะลากไปตบให้ด้วยจะแปะ
ตบยังไงอ่ะ
อันนี้อันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟไทยทอยไป อันนี้มันกินอยู่แต่กระชอก
แล้วปะอะไรที่ตกไปสามหมื่นแปดตบยังไงใจเย็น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 พี่ โอ้ยพี่นั่นเพื่อนพี่นะ
ตบให้ดูตบให้เขาตบให้ชาวบ้านเขาดู
โอ้โห นี่ก็บ้ายุจริงๆเลย
แล้วแปะเลยเมื่อกี้ไม่ได้ยินนะ
เฮ้ยต้องไปตัดออกต้องไปตัดออก
ตัดทำไม อย่าตัด
โอ้
อย่าตัดตัดอย่าตัด
แว่น แว่นสั่นเลยเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้แว่นสะเทือนนะบึ้ม
เฮ้ย เมื่อกี้ภาพนี่
ยังเรียกกูเสียงอยู่เรียกเดี๋ยวเซ็ตมันเฉาะ
ก็มีมีดอยู่ในกระเป๋าแทงทิ้งพกมีดมา
ก่อนจะเล่นอะไรดูก่อนนะว่ามันเป็นจริงๆอะไรผีตะลงตะหลิงมันบินบินมาได้นะไอ้เหี้ยตัดใช่โหจังหวะเรียกตัดทำไรเล่น YouTube ป่ะเนี่ย ดู YouTube เป็นป่ะ ดูอยู่เหรอ่ะ กด sub ยังอ่ะ ฮะ กด sub ยังอ่ะ เอ้ายังไม่กดนี่หว่าอ่ะเดี๋ยวลากไปตบแม่งเลย ให้ตายเหอะกูเสียงดังขนาดนี้มึงยังไม่กดอีกเหรอกดเลยนะวัยรุ่นอย่าช้า ยังไม่หยิบโทรศัพท์อีกไอ้สัตว์กูเสียงดังขนาดนี้ยังไม่หยิบโทรศัพท์อีก เออ
พี่คือสำหรับพี่
ไอ้สัตว์เล่นเองขำเองไอ้เหี้ยหาเหี้ยอะไรแล้วพวกมึงอะหยิบไปหรือยังอะเก็ตแม่อย่าให้กูเจอนะ
เขาใช้โทรศัพท์ดูพี่อยู่เขาจะซับยังไงอะ
ไอ้สัตว์ก็ออกก่อนดิอ้าวเหี้ยออกแล้วจะดูกูได้ไงวะ มึงเอาอีกเครื่องเลยไอ้สัตว์ login อีกเครื่องเลยมึงเอาเครื่องเมียมึงมา login เลย แล้วมึงดูของเมียมึงด้วยว่าเมียมึงกดกูหรือยัง
หน้าหน้าพี่ดุกว่านี้ได้ไหม
ถ้าเมียมึงยังไม่กดนะมึงตบเมียมึงเลย
เอาตอนแบบเอาเอาหน้าดุกว่านี้หน่อย
นี่ทำไงวะ
พี่ตอนนี้ก็ดุแล้วนะ
ไอ้สัตว์เอาเอาแบบเสียงนักคอมป่ะไอ้สัตว์ เดี๋ยวรอตบโชว์เหรออีกทีได้ไหม
เออตบโชว์ตบโชว์
อีกทีได้ไหม
ไม่ใช่เหี้ยไม่ใช่กูดิเจ็บหัว
เจ็บหัวเหรอ
เออ
เป็นไรเพื่อน
ฮะกระหม่อมปะ
ไอ้เฮ้ยมึงต้องมาอยู่กล้องมันต้องอยู่ด้านนี้ไป
ฮะ
เฮ้ยแม่ใครเปิดไฟวะ
อันนี้สว่าง
เออมานี่นั่งนี่นั่ง
นั่งนี่
คุยอะไรกัน
โอ๊ย
เปิดเปิดโทรศัพท์เลย
ทำไมอ่ะ
เข้า YouTube เลย
เข้าไปทำไมอ่ะ
ใน search ช่องเลย PONDTEC เลยไวดิ
นี่ไงติดตามแล้วเอายังไม่ไหวเลย
มาเลย เมื่อกี้มันยังไม่กดมาเลย ดูไว้นะ น้องๆ คนที่ยังไม่กดอ่ะ เนี่ยกูจะลากไปตบอย่างเงี้ย แล้วให้มึงกดให้กูด้วย นี่
กดแล้วนี่ไง
นี่คือตัวอย่างเอ่อกดกี่ที
กดแล้ว
กดกี่ทีเวลากด subscribe กดกี่ที
นี่ไง
ต้องกดกระดิ่งเออ
เอ
นี่ต้นแบบต้องกดกระดิ่งด้วย
อ ใช่แล้วพี่ต้อง
ทั้งหมดทั้งหมดเออ
เออ
นี่นี่คือตัวอย่างที่ดี แต่เมื่อกี้แม่งไม่ดีเลย โดนตบไปเมื่อกี้ แม่งเลยต้องให้ขึ้นเสียง หรือจะเอาเสียงนักคอม
ไม่เอาพี่ฟันพี่ก็เหลืออยู่แล้ว สุลต่าน
สัตว์เหมือนนะไอ้ที่เจ็บคอว่ะฉันไม่แล้วกูถามนักคอมนักคอมเจ็บคอเปล่าวะเวลาตะโกนอะ
ผมว่าเขาเจ็บแล้วแล้วพี่เจ็บปะ
เฮ้ยกูอยากเจอว่ะเวลาแบบเวลาใครอืมเวลาใครเจอกูข้างนอกพี่ปอนครับช่วยด่าผมหน่อยครับโอ้กูอยากกูอยากกูอยากได้อย่างนั้นว่ะ
เจอหน้าคอมมานะ เออนะ
เฮ้ยเวลาใครเจอกูข้างนอกมึงช่วยบอกกูอย่างนี้ทีกูจะตะโกนให้ลั่นเลย
ใครอยากโดนตบก็บอกได้นะ
เออใครอยากโดนตบก็บอกได้หรือใครอยากให้กูด่าก็บอกบอกกูมาได้นะกูจะตะโกนให้ลั่นเลยไอ้สัสอย่าลืมกด
อ่าโอเค
sub วันนี้เดี๋ยวจะเล่นรุ่นใหญ่ข้างในคลิปนะพี่เบียร์เอาแบบไม่ตั้งตัวเลยวะไปถึงตบก่อนเลยวะ
ใจเย็นใจเย็น
กด sub ยังอะดูดิขอดูหน่อย
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ขอดู
แล้วเราต้องแหวกแนวพี่
ขอดู ไม่กดผมตบจริงนะ
เฮ้ยโอ้โห
นี่อุตส่าห์มาแบบ soft ๆนะ
นี่รุ่นใหญ่นะ
ฮะ
นี่รุ่นใหญ่นะ
คิดจะใหญ่ต้องเล่นรุ่นใหญ่เลย
อ๋อ
ช่องช่องช่องผมชื่ออะไรนะ
โมเมนตัมปะ
ป๊าดเอาเสียงนักคอมมาทิ้งไอ้สัสเนี่ยเจ็บคออีกแล้วไอ้เหี้ยเราคิดจะใหญ่เราต้องเล่นรุ่นใหญ่เลยเว้ยเอ้ย เอ้ย ดู อันนี้กดหรือยังวะ อันนี้คือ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 
กดแล้ว
ยังอันนี้ยัง
อันนี้ยังไม่กด
โอ้โห
ตบจริงนะ
กดสองทีไง
อ๋อ โอเคผ่านกดเข้าแล้วกดออกทุยดูไอ้เหี้ยกูขำพูดไม่ออกเลยสัส
เขากดให้พี่ทั้งสองทีนะ คนปกติแม่งกดทีเดียวนะเว้ยพี่
กูขอละ มึงกดทีเดียว แล้วก็กดกระดิ่งอีกอันนึงไอสัตว์ไม่ใช่ก็กด ไม่ใช่ว่ากด sub สองทีคือกดทีแรกเข้ากดที่สองออกไอ้เหี้ยกูก็ทำได้เพราะกูก็ทำช่องอื่นมาเหมือนกัน ฝากไว้ให้คิดอย่าลืมกด เดี๋ยวจะโดนตบไม่รู้ตัว
ไอพี่ต้องทำ QR code แบบสแกนเราชนะ มาถึงแบบทำ QR code ไว้ใช่ป่ะ พอเจอใครก็เนี่ย เปิด QR code ให้เขาสแกน แล้วก็ให้เขากด subscribe เลย
จริงเหรอ
เออ
ได้เหรอ
ไอ้ของนั้นเลยดีกว่า
ไอ้เหี้ยมีเหรอ
มีนี่เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวให้
เออเนี่ย กูเออ
เจอใครปุ๊บเราเอา QR code ออกมาเลยอ่ะพี่สแกน
ยื่นให้มันสแกน
อ่ะ
ให้กด sub
เราชนะ
อ๋อเฮ้ยแต่ยัง
อันนี้ปอนชนะ
อันนี้ยังยังไม่ได้ตบเลยอะ
ไม่ไม่ได้
แต่กูไม่กล้าตบมึงตบให้กูมึงตบมึงตบให้กูที
ไม่ ไม่
นะ
ไม่
จะแต่แบบอยากใหญ่มากเลยตอนเนี้ยคือต้องเล่นลูกพี่ใหญ่เลยแต่วันนี้ลูกพี่ใหญ่ไม่อยู่
เขายังไม่มา
ไม่งั้นลูกพี่ใหญ่โดนแล้วเนี่ย
สี่เหลือเหลือสี่
แต่ถ้าลูกพี่ใหญ่ไม่กดก็ไม่เป็นไร ลูกพี่ก็ดูอย่างเดียวพอครับ เพราะลูกพี่ผมว่าถ้าบางทีลูกพี่ถ้าทำหน้าจริงจังเกินไป ผมก็กลัวเหมือนกัน <laughs> ฝากไว้ให้กดด้วย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจดูคลิปต่อ ๆ ไป มึงอยากจะดูก็ดู มึงไม่อยากดู มึงก็ต้องทนดูไอ้สัส นี่นะฝากไว้ให้คิด คิดจะใหญ่ต้องเล่นรุ่นใหญ่เลยกูอะไร
ผมไม่เกี่ยวนะ
ฮะ
ผมไม่เกี่ยวนะ
นั่งอยู่เยอะแยะ กูชี้หมดอ่ะ กูเหมารวมหมดอ่ะ
ผม
ไปไหนวะเออลูกพี่สวัสดีครับลูกพี่วันนี้ก่อนวันนี้ก่อนวันนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงวันนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงวันนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยคุยโทรศัพท์อยู่ปะน่ะไม่คุย ไม่ใช่ไม่คุยโทรศัพท์อะไม่คุยกับกูกดเล่นเลยเฮ้ย
เขาคิดถูกอะไรที่เขาเดินไปอ่ะโอ้โห
เล่นเลยไม่ได้คุยโทรศัพท์อะไม่ได้คุยกับกู